นี่ครับหลังจาก เทปูนเรียบร้อยก็จะเป็นขั้นตอนของการ จี้ปูนเพื่อ ไล่ฟองอากาศออกนะครับ เสาจะได้แน่นๆ ช่างป๋อง ใช้เวลาว่าง ช่วงปิดเทอมนะครับมาช่วยงาน ขยันสักอย่างมีตังค์ใช้ตลอดทั้ง ปีนะครับ น้องๆ นี่เลย เครื่องจี้ปูนนะครับ จี้ไปให้แน่นแล้วก็ฟองอากาศก็จะออก น้องเขาเรียนอยู่ม.3 เองนะครับ ทำงานมาตั้งแต่ม.1 หาตังค์ไปเรียนเองทุกวันนะครับ น้องป๋องน้องป๋อง <laughs> แบบนี้เทได้ทีละ10 ต้น ครับสวัสดีครับ